สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนสู่
ไปดอกดาวเฮืองเขาเจ้า
ว้าย
สุบันพบปะกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง
ว้าย แม่เหม็นบ่เหม็นเขาก็บ่กินข่อยใบสื่อเขายังเหม็น
ไปสู้ดอกว่ายังจะตายมันเหม็น
มาหาเท้าแม่พี่น้องเอ้ยแม่เสี่ยวเพิ่นได้ลูกน้อยพี่น้อง
ว้าย บ่ว่าดอกยังเขาก็บ่กิน
ไปเบิ่งน้องกันพี่น้องไปขึ้นลูก
พอเราไปสู้ใบสิมันยังเหม็นแล้ว
แม่น
ใบมันน่ะเหม็นดอก
เพราะสื่อนะเฮาบ่ได้เอาบูชาในดอกไม้นะเฮาบ่มักเฮาเหม็น จะจับปลาคือเขาเอาแหละเขามัก
ไปขึ้นไป
นางลงลูก
แล้วน้องน้อยมาแทน
ห่วย
กูนอนตันอยู่นี่
ได้ได้อยากนั่ง
แทนน้องน้อยไว้แทน
นั่งรถแล้ว
น้อยอยากนั่งบนเย็นนี่
มาแทน
มาเอาน้องน้อย
ให้กัน
เขาก็มาเอาคือกันและน้องอีโม
นางลงเอามาน้องน้อยนี่
โอ้ยโมมันหิวแต่หึง
มือคือมีแต่ขี้ดินบ่เขามาอย่างแป้งบ่
แป้งตัดผมมา
ยังบ่คือมุ่งคือเมาแท้
นะครับ
ไว้
มาน้องนะแม่แทนนะ
ยังบ่ทันได้นอนเว้นซะได้นี่นะ
เออ
อีพ่อใช่ไหม
มันลงพายบ่ เพิ่นไปปลูกเถียงเด้ มาหน่อยแม่มาเอาน้องนี่มา
มาปุ๊บปุ๊บใหม่บ่
พ่อเพื่อนยังไม่ได้ลูกน้อยนะ
ทำไม
แทนเอาน้องมาแทน
เดี๋ยวเอายังก่อน
ว้า ย
ได้ลูกน้อย
อุ้ยซบแดงไปลอยดังคือโด่งแท้นอ อุ้ยหนาหน่อยๆซะ
ก็ดีต่อผู้เฒ่าได้ลูกน้อยมันก็ดีแต่ว่า หัวจังแพง
มื่นตาเนี่ยกว่าเฮ้ย
น้อยดีได้
ลอยเอ้ย
ตอนนั้นแม่เสียมาอุ้มคือเออมือจำเมาเมา
ไว้ ว้าย
มาอุ้มแล้วว่า
บ่ได้มาเห็นรถทุกคนนะ
เอออุ้มแล้วก็
เห็นบ่ลูกน้องน้อยนะ มาหามสิเอาบ่ลูก ว้ายมือกระเปื้อนแท้ๆเล่นดิน
เอาบ่
เล่นดิน โอ้ <coughs> ได้ง่ายอยู่แม่
เออ ก็ง่ายเติบอยู่ก็สบาย
ให้เฮาซะ
แทนเอามาน้องมาแทน
เอาสิแทน
มาแทนมา
โอ้ย แต่ผู้นี้ยังสิบ่อยากไว้เลยยังสิอยากได้ไปอีกอยู่
เอาบ่
เฮาสิเอาเมื่อเลี้ยงนี่เฮาอยากได้ผู้หญิง
เอาก็เอาใหม่อีก
เนาะ เนาะลอยเนาะ ว้ายเอโมไปไสนอ
สงสัยนอนหลับตะกี้มันก็มาป่วนอยู่แท้นี่แล้ว แลดจะสิเหยียบหัวอยู่ห่วง
มาไอ้นั่น
พอดีแม่เสี่ยวเมื่อมันก็มาส่งเออยังอยู่ห้องเก่ามันว่าแม่
ถามแม่ที่จะได้ไปยิ่งแม่จะเห็นไปที่ใดจะได้ไปยิ่งตัวนี่แหละ
ผมมันเจ็บคักอีเนาะเอาลูกเอากล้องตึกกันยึงอยู่เลยผมน่ะ
บ่
ลูกอีกก้องน่ะไม่ยิ่งหรือผู้ชาย
เนี่ยผู้หญิง
ให้ถึงถามไปหน่อยถ้าเคนบอกว่าผู้ชายคือเจ้าเนาะตอนนั้นน่ะว่า
เป็นตติแท้พี่น้องเอ้ย
ผู้หญิง
ผู้ชายคือเดียว
สบายดีพี่น้อง
อีพ่อเพิ่นบ่ได้สิไปเห็นเฮือนหรือบ่ได้ไปเฮ็ดบ่
เอ้าหาว่าคือว่าได้ยินคือว่ามื้อ7ค่ำเขาเจ้าให้ไปอันนั้น
มาหาเหรอวะ
คือว่าในนี่หาว่าคือว่ามื้อนี้ว่าสิไปคือบ่ได้ไป
มึงไปจะทำ
อ๋อ
3 4
อุ้ยอุ้ย
สี่ข้ามได้หมดนี่
อุ้ยเบ ไปพังลำเรื่องเนาะ
มื้อใดลำเรื่อง
แม่น
แล้วซะ
บอกมันแน่
ฮะ
มื้อใดหมอลำ
มือเก้าค่ำ
อยู่บ้านใดแหละ
น้าให้ปัง
มันให้ฟังว่า
เออว่าเหรอหกค่ำว่าซั่น
ว้ายอุ
เอาขนาดได้มาบัด้นี้ลำเรื่อง
ย
พูนพูนพูนหายให้เบิ่งอีกโอ้ยหายให้เบิ่งอยู่ลูก้
ว้าย หายแล วบาทนี่
นั่น
แทนเอามานอกแล้วแทนนอกไหนแทน
บองฮูเด้อแม่ จอหูโหลดจอส่วนนี้แหละจังบ่เจ็บ
โอ้
เนาะ
แม่น
ว้าย เจ้ากินน้ำร้อนบ่แม่หรือกิน
กินน้ำเย็นเด้กินน้ำอยู่ธรรมดาเฮาอยู่หวาน กินหวานเขาเจ้าบ่ได้กินน้ำร้อน
เอามาไว้แม่ อันน่ะอีโม่นะเอามาไว้แม่
ว้ายเป็นตาสั่งแท้อันนี้นะ ว้ายบ่แม่นเหี่ยวบ่ฮะ
สงใจเลยให้แอก
บ่ลูกหล่ะ โอ้ย อุ้ยเป็นตาสั่งแท้เลย คอนำท่าแม่พี่น้องเอ้ยท่าแม่เพิ่นคือสิบ่หายดอก
อัน ผู้น้องอยู่บัดมาเด้แม่ ทาโดเพิ่นกะให้เฮาเด้อให้เฮาเด้อ ผู้พ่อเพิ่นหัวยุ่งอยู่ให้เขาอยู่ว่ะ โอ้ยว่ะ
อีพ่อไปใส่เนาะบ่ได้ว่าหยอกอีพ่อ
นี่นั่นก็ไปกินแล้วแม่
ลงไปเฮ็ดเคียง
พ่อให้เฮาซะเนี่ยถ้าเอาเลยเช้าเสียเมื่อชื่อนมให้กินเด้อแหล้วเนาะลอยเนาะ เนาะ เนาะ
หัวบ่
พอดีเมื่อ
เลยเป็นน้องน้องแทนบ่
เมื่อพอดีได้น้องแทนเต่งขี้แตกแล้ว ขนาดจ๋าชิมีน้องยังอัน อันน่ะ น้องเบาะน้องเบาะไปหาเมื่อไปหาน้องปะน้องเบาะน้องเบาะซะ ปิตติเด้อแต่พี่น้องเอ้ย ขาวเห็ดจนพรอยู่ดังกระโดง ซบกระแดงอุ้ย มาอีพ่อบ่เห็นสิว่าอะไรเนาะ <laughs> กินนมจ้ะบ่แม่
หากว่าทันได้มาเอานมอันนั้นให้กินซะก่อน
เอาจังมื้อจังมื้อเลยจะอันน่ะ
มันก็ได้คืนเดียวเนาะ อันเฮามากินหวานอันกินหางใหม่นะมันก็ได้คืนเดียว
เออ
มาแต่โรงหมอว่า
เอาตัวสีฟ้านะเอาตัวสีฟ้าออกเอาตัวสีฟ้าออก
ไข้ดอกได้ง่าย
เอาตัวสีฟ้าออกก่อนเอาตัวสีฟ้าออกก่อน
กับบ่
เจ็บจังโมงแม่
เจ็บบ่าย2
เอาสีฟ้า
ตี 2กลางคืน
อืม
ไปฮอด5 โมงก็ได้
แน่3 2 3ชั่วโมง ก็โอเคอยู่เนาะ <coughs> น้องแทนในหมู่อันมีหมู่เล่น
ถ้าเฮาว่าเฮา
ตอนนี้ใส่ก่อนลูก
ไปได้แต่ว่า
นี่ตอนนี้ใส่ก่อนใส่ก่อนเออใส่
ก็ธรรมดาอยู่ในจอนเฮาก็คิดว่า
โอ้ยเฮา
เอาใส่สีเหลืองก่อน สีเหลืองใส่ก่อน
เฮาก็คือว่าเฮาก็คิดย่านได้ยากเฮาโอ้ยว่า คิดว่าเฮาแก่โตแล้วเฮาย่านได้ยากไปพอได้ง่ายก็คือสาธุอยู่ว่า
อืม
แต่ง่ายอยู่ได้อสำเฮาว่าเนาะ
ได้แท้
ก็ง่ายแหละ3 ชั่วโมงนึงเนาะ
ถ้าเจ็บเฮาคิดว่า
เจ็บบ่าย 2ตี 5ก็ได้
มันไม่ ก็มันออกก็จะดังปวดปวดคือว่า
แหละก็คือว่า เป็นน้ำมันบ่ใหญ่ไปได้นี่บ่จักแล้วมันก็บ่
มันทันทีไปยุ่งจนอันเอ็นปวดปวดปิดปี
เอาแหง18 ปีเดี๋ยวนี้แล้วเอ้ยจอน
จะจักปีแล้วแม่
40 41แต่ว่า41แหละ
41แล้วพี่น้องเอ้ย
ห่างกับอีหนูก็ได้
ห่างว่าเพิ่นห่างกันน่ะ18 ปี
อีหนูเลย18
อันนี้ห่างกับ 7 ปี
เอื้อยมันได้ 18 ปีเดียวนี้
อุ้ยว่ะ
อาโนกกันได ป๊าด ห่างกันแต่ว่า 18 ปีพี่น้องเอ้ย มีน้องเซย
นี่นะ
อุ้ย กับผู้นี้ได้
18 ปีจังได๋
แน่อันนั้นได้สากับอาวได้สาแม่
เออ หนูกับหำน้อยยังว่า 6 ปี 7 ปีละห่วมกัน เอาไปผู้นี้ที่ห่าง
ห่างแฮงอันนี้เราอะ
18 ปี
จังได้น้อง
จังได้น้อง
เกิดจะมั่วเช้าเนาะ ผมบ่เอาเช้าก็จังเอา
จังว่า เอาแม่ตั้งใจยันเช้าอยู่ไอ้จอน
เช้าพอดีเราจะเอาน้องผู้หนึ่ง
ตั้งเจ้าสิเอานี่บ่นี่แม่
บ่แล้ว กันว่าตั้งเอาก็บ่ได้สิเอา
เอาว่าเฒ่าแล้วเนาะ
เออ เฒ่าเลย
โอ้ย ว่าบ่เอาโลดนี่แหละ มันหักแล้วมันได้
ก็ว่าบ่เอาแล้ว มันหักเฒ่าเลย หักที่ได้หมู่มาอยู่นำแล้วก็บ่อยากเฮ็ดหยังก็เอา มันมีแล้วก็เอาแบบนี้นะ แต่ว่าตั้งใจคิดว่าอยากได้นะ บ่ได้คิดจังนี้ มันร้อนมากแล้วก็เลยเอา
แต่ฮู้ แต่ฮู้ผ่านมาก็ยังบ่ได้เอาบ่
หน่อยมันฮู้ก็บ่เอาอีหลีหั่นแหละ
แต่เขาบอกคำน้อยยังน้อยเด้ เพิ่นก็ยังบ่เอา
ได้ผู้หญิงหายเซย กินนมยังแม่
แลคโตเจน
เบอร์ 1
เออ เอามากินถาทั้งซ้ำนมมานั่นแหละ
นมมันมานะ
เอานมมาทันมา
อ๋อ
กินถาไปก่อน
เอ้ย ขอนำถามแม่เมื่อเลี้ยงพี่น้องเอ้ย จะหน่อยเอฟซีแม่น้องแทนอย่าเพิ่งเอากะยา น้องแทนยังน้อย เพิ่นว่าอีก <laughs> อุ้ย ขาวแท้อันนี้นะ ดังกระโด่ง อีแม่ว่าดังโด่งโด่ง อีแม่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าบ่ เจ๊ดำว่า
เออ
เอ้า เขามาเบิ่งในโฮงหมอก็จะ อุ้ย ดังมันก็กระโดดแท้ อุ้ย ลูกผู้เฒ่าคือมาดังโด่งแท้ ก็จะก็ได้
<laughs>
ปานฝรั่งก็ว่าเอ้าว่า มาเห็นก็ถามแล้ว เจ้ามาหยัง เห็นนั่งอยู่คงหมกอยู่เทิงเตียงเนาะ เขาเจ้าก็ <laughs> พาลูกมาได้ลูกบ่ หรือมาหยัง เขาเจ้าเสีย
เขาบ่เห็นผู้เฒ่าได้ลูก
เออ ใครก็ถาม อ้าว เจ้ามาหยัง บ่แท้บ่ได้ลึงเขาเจ้าได้ เขาเจ้าเขาไปเยี่ยมญาติเขาเจ้า เขาก็ถาม ข้อยก็มาเกิดลูกน่ะ ลูกข้อย ว้าย เขาเจ้าก็ว่า ได้จักปีแล้ว หวย 40 แล้ววะ
หามหมุนของน้องเด้อลูกเด้อ
บ่ 40
โอ้ ของอีร้อยบ่
43 แล้ว
บ่ 41 ปีกำลังเข้ามาได้ 2-3 เดือน
อ๋อ 41 ปี พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่มีลูกน้อย พี่น้องเอ้ย <laughs> กะผู้ลางคนก็ว่า 41 ปีกะยังอันอายุ ผู้ลางคนก็ว่าอยากได้ บ่แม่นเหี่ยวติแม่
บ่เรื่องง่ายดอกมื้อนี้
อัน เฮาก็คือย่านได้ยาก ย่านไปหาท่านหมอไปกวด เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอก เกิดธรรมชาติก็ได้ ไปหาลาวมื้อวันเสาร์ ไปกวดอยู่แกงกอก
เออ เห็นพ่อว่าหาแม่ เอ้า คือว่าพ่อ คือว่าอีแม่เฮาก็ไปหาหมอทันทีได้ คือว่าไปหาหมอแก่งกอกว่าซะ
ก็ไปกวดเบิ่งแบบว่าย่านเพิ่นเกิดยากเนาะ ย่านว่าแบบบ่อวยบ่หยัง เฮาเฒ่าเลยเด้
อ๋อ
ไปแล้วลาวก็ โอ๊ย บ่เป็นหยังดอก มันก็อวยแล้ว ลาวว่า เตรียมโลด เมื่อยเจ้าก็เตรียมแหละ ลาวว่า
เออ
เอาไปวันเสาร์วันจันทร์เขาก็ได้ เตรียมโลด
แม่นั้นนำทันหมอ
ไปแล้ว ไป
เกิดวันจันทร์อีกเลยแม่ เออ อันอานกว่าเกิดวันหยังซะ
นกกะจันทร์ อีโมกะจันทร์ อันนี้กะจันทร์
อันอาวน้อยเด้ซะ
พุธ มีผู้เดียวแล้วแหละเกิด 8 โมง
โอ้
ก็ไปกวดไปเช็คเบิ่ง ก็เลยว่า คันว่าเป็นตา
ใช่ยังลูก
ก็บอกโลดได้ว่า คันว่าผ่าข้อยก็บ่อยากเจ็บโลด ข้อยสิบ่ผ่าโลดได้ข้อย โอ้ย ว่าบ่เป็นหยังดอก เกิดธรรมชาติก็ได้อยู่ดอก
มันบ่แม่นแนวหยัง เป็นตาซังแท้ๆ ใดพี่น้องเอ้ย ผู้ขาวจะเปาะอยู่
เป็นจั่งใดผู้เฒ่าได้ลูก
จมูกโด่ง ผู้ลางคนก็ว่าบ่เฒ่าดอก ส่ำนี่ก็พอดีอยู่ ผู้ลางคนก็ว่า
บ่ได้พอดีแล้วเขาบ่ให้เอาลูก บ่ 35 ปีแล้วเขาบ่ให้เอาลูก เขาจะว่า
ถ้าผู้บ่เคยนะ เขาจะบ่ให้เอา
เอานะ เอาได้ แต่มันก็เป็นแม่เขาน่ะ แม่เสีย
ใช่ แบบถ้าเฮาบ่เคยเอาจักเทื่อเด้ ไก่เตะกันบ่
มันถึง มันก็เสี่ยงเนาะ โรคภัยมันมี
นอนอีกเลย โอ้ย
นอนอีหลีใด
บ่ได้